สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragon สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragon ผมมีร้านเติมเงินดีๆมาแนะนำ OVERtopup รับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเอง เติมเองบริการดี รีวิวแน่น ปลอดภัย 100%มีโปรโมชั่นตลอด เพราะจดทะเบียนโดยบริษัทเชื่อถือได้ ทักไปเลยที่เพจ OVERtopup หรือแอดไลน์ OVERtopup เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็มีกิจกรรมใหม่มานะครับผม เป็นกิจกรรมสู่อะไรนะ ความสำเร็จครั้งใหญ่นะครับที่จะมาในวันที่1 เดือน 10นะครับ ในทวีปอันกว้างใหญ่นะครับคนแข็งแกร่งมาอยู่มากมายครับแต่ผู้ที่ไต่ถึงจุดสุดยอดแห่งอำนาจมีเพียงหยิบมือนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ ชิงการเป็นที่หนึ่งหรือเปล่าแต่ผมไม่แน่ใจว่า จะต้องวัดจากอะไรนะวัดจากพลังเหรอ คือพลังเยอะที่สุดเหรอ มันเป็นเหมือนกิจกรรมสำหรับ สายเติมยังไงไม่รู้นะ ถ้ามันวัดที่พลังนะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูรายละเอียดอีกทีนะครับเพราะจะเริ่มในอีกประมาณ14ชั่วโมงนะ กิจกรรมนี้นะครับ เนี่ยกิจกรรมความสำเร็จครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเพิ่มพลังของคุณปีนขึ้นสู่จุด สูงสุดแล้วรับรางวัลนะ สูงสุดเนี่ยเหมือนแบบ ก็น่าจะถ้าให้เดาก็น่าจะพลังงาน อันเนี้ย ที่หนึ่งอ่ะ ก็น่าประมาณนี้นะ <laughs> ส่วนของเราก็น่า ได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับ ไม่ค่อยเติมเยอะเนาะ ก็ใครอยากอัพพลังก็เนี่ยครับ อัดอย่างเดียวนะ อัดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วใครที่หาเว็บเติมเกมนะครับก็มีของ OVERtopup นะ หรือไม่ก็ทักไปที่เพจ OVERtopup นะครับ เพื่อที่จะเติมเงินนะ ทักไปได้เลยนะครับ ไม่ใช่มีแค่ Call of Dragon นะมีเกมอื่นอีกหลายๆเกมเลยนะครับก็ลองทักไปสอบถามดูนะครับ นี่ก็สร้างทหารไว้ก่อน ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ฟาร์ม เดี๋ยวลองสุ่มแบบ10ที จะมีตัวทองไหมไม่รู้สุ่มมากี่รอบไหมทองไม่เคยจะออก ออกแต่ม่วง กิจกรรมอื่นก็ ดูได้ที่ปฏิทินนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ ทำนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่ก็พยายามแบบเข้ามาเล่นเรื่อยๆนะ ตึ๊บตึ๊บ นี่ทำภารกิจประจำวันไป เซิร์ฟอื่นสถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้นะ เดี๋ยวให้ดูเซิร์ฟผมนะครับ รับ ตอนนี้ยังค้างอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ต้องรอ เปิด map ไปเรื่อยๆเนาะ พูดถึงเราก็ ส่งทหารไป เปิดก่อนดีกว่านะ
I'm on it. For the Holy Light!
ส่งได้กี่ตัวเนี่ย
Atharan awaits.
3ตัว ใกล้ละใกล้ละ สิ้นสุดใน4ชั่วโมง เนี่ยก็ดูตามพวกนี้ได้นะ มันก็ค่อยปลดล็อกไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ใครที่อยากเติมเงินก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ